เพลงดอกไม้ของชาติ ผู้ประพันธ์คำร้องคือ ท่านผู้หญิงละเอียด พิบูลสงคราม ผู้แต่งทำนองคือ อาจารย์มนตรี ตราโมท ความหมายของเพลงคือ ผู้หญิงไทยเปรียบเสมือนดอกไม้ของชาติ ยามที่ร่ายรำก็ดูอ่อนช้อยงดงามมีเสน่ห์ ตามแบบแผนของนาฏศิลป์ไทย เป็นการชี้ให้เห็นว่า ชาติไทยเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยศิลปะวัฒนธรรม ด้านการงาน ผู้หญิงไทยก็สามารถทำได้ทุกอย่าง ยอมสู้ทนเหนื่อยยาก เพื่อช่วยชายสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองตามนโยบายของผู้นำ
ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างสรรค์ช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างสรรค์ช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจ ดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏไทยรำ
ท่ารำประกอบเพลงนี้คือท่ารำยั่ว การใช้มือประกอบท่ารำ มือขวาตั้งวงล่าง มือซ้ายจีบหลัง ศีรษะเอียงข้างมือที่ตั้งวง เมื่อจะเปลี่ยนจากมือขวาที่ตั้งวงไปจีบหลัง ให้ใช้วิธีปาดมือไป และดึงมือที่จีบมาปล่อยจีบเป็นตั้งวง การฝึกทักษะใช้กิริยามือประกอบคำร้อง เริ่มจากเนื้อร้องตรงคำว่า ขวัญใจดอกไม้ของชาติ มือขวาจีบหลัง มือซ้ายตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงด้านซ้าย งามวิลาสนวยนาฏร่ายรำ มือซ้ายจีบหลัง มือขวาตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงด้านขวา เอวองค์อ่อนงาม มือขวาจีบหลัง มือซ้ายตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงซ้าย ตามแบบนาฏศิลป์ มือซ้ายจีบหลัง มือขวาตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงขวา ชี้ชาติไทย เนาถิ่น มือขวาจีบหลัง มือซ้ายตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงซ้าย เจริญวัฒนธรรม มือซ้ายจีบหลัง มือขวาตั้งวงล่าง ศีรษะเอียงขวา ใช้กิริยามือสลับกันเช่นนี้ จนจบเพลง ให้สังเกตว่าคำร้องวรรคแรกของเพลง มือขวาจะจีบหลัง มือซ้ายจะตั้งวงล่าง ส่วนคำร้องวรรคหลังของเพลง มือซ้ายจะจีบหลัง มือขวาจะตั้งวงล่าง การใช้เท้าประกอบท่ารำ ก้าวเท้าสามจังหวะ ถัดและจรดส้นเท้าหนึ่งจังหวะ ยกเว้นในวรรคแรกของเพลง เริ่มก้าวเท้าดังนี้ เท้าซ้ายก้าวไขว้ตรงคำว่าขวัญใจ เท้าขวาก้าวเรียง ตรงคำว่าดอกไม้ ถัดด้วยเท้าซ้าย ตรงคำว่าของ จรดด้วยส้นเท้าซ้าย ตรงคำว่าชาติ เพลงดอกไม้ของชาติ เวลารำ หญิงหันหน้าหาชาย เป็นฝ่ายเดินถอยหลังตลอดเพลง และเดินเฉียงเข้าในวงก่อน ชายหันหน้าเดินตามวงและเดินเฉียงออกนอกวงก่อน ชายหญิงหันหน้าเข้าหากัน การฝึกทักษะกิริยาเท้าประกอบคำร้อง เริ่มดังนี้ ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ เอวองค์ อ่อนงาม ตามแบบนาฏศิลป์ ชี้ชาติไทย เนาถิ่น เจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ งานทุกสิ่ง สามารถ สร้างชาติ ช่วยชายดำเนินตาม นโยบาย สู้ทน เหนื่อยยากตรากตรำ การฝึกทักษะใช้กิริยามือและเท้าให้สัมพันธ์กัน ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ เอวองค์ อ่อนงาม ตามแบบนาฏศิลป์ ชี้ชาติไทย เนาถิ่น เจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติ งามวิลาสหน่วยนาฏร่ายรำ งานทุกสิ่ง สามารถ สร้างชาติ ช่วยชายดำเนินตาม นโยบาย สู้ทน เหนื่อยยากตรากตรำ
ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏรายรำแก้วองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเข้าถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ข องชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างสรรค์ด้วยใจ ดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างสรรค์ด้วยใจ ดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาฏไตรรำ